หวัดดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครัวบักฮายสิมานำเสนอ แกงอ่อมปลาดุกเด้อแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเด้อ เชิญชมครับ มานี่วัตถุดิบหลักเฮาเด้อเนื้อปลาดุกเด้อเนื้อปลาดุกแบบสดๆนะนี่มาเช้านี่ครัวบักฮายไปซื้อมาแต่เช้าไหมนี่เนื้อสดๆเด้อมันสีหวานเวลาเฮาแกงอ่อมไหม นี่ดูสีสันแดงเชิงครึ่งไหมโอ้ แล้วเฮาก็มาเตรียม เคียงแกงอ่อม มันก็สิมีพริกแห้งเด้อพริกแดงแห้งเด้อมันก็สิมีใบบักกูด แล้วก็มีหัวขิงไครหรือตะไคร้ แล้วก็มี หอมแดงเด้อหรือหอมบัวเด้อนี่ เราปอกเปลือกเด้อหอมแดงนะนี่หัวบักฮายก็ใส่5 6 7หัวเด้อ มานี่แล้วเราก็สิมาเตรียมผักเด้อครัวบักฮายก็สิใส่ผักอย่างแหน่ในแกงอ่อม ก็สิมีบักเขือเด้อ กะหล่ำปลีหรือผักกาดห่อ ก็มีผักกาดขาว นี่ใบใหญ่นั่นกวางตุ้ง หรือผักกาดดอก นี่ก็สิมี นี่ผักชีลาว ใช้ทั้งรากใช้ทั้งใบเด้อผักชีลาวนะ นี่พอเฮาเตรียมทุกอย่างหมดแล้วเด้อเฮาก็มาลงมือการตำเคียงแกงเด้อเครื่องแกงอ่อมเด้อนี่ก็สิมีพริกแห้งหอมแดงตะไคร้ ที่เฮาบอกไปตั้งแต่แรกไหม นี่เด้อรากผักชีลาวเด้อเฮาก็นำมาซอยเด้อให้มันชิ้นน้อยๆนี่แล้วก็มาตำลงในเครื่องแกงเด้อตำรวมกันไหมนี่ตำให้ละเอียดเด้อนี่พอตำเสร็จแล้วนี่สีสันมันจะเป็นจังซี่นี่เห็นไหมสีสัน ดู เบิ้งนี่มันสีแซ่บเป็นจังซี่ไหม นี่เด้อพอเฮาตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนี่เฮาก็นำผักมาหั่นเด้อผักที่เฮาเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกเด้อที่ครัวบักฮายให้ดูมีผักอย่างเนี้ยเด้อนี่ ก็มีผักกวางตุ้งเด้อหรือผักกาดดอกเด้อนี่เฮาก็หั่นเป็นป้องเป็นป้องเด้อนี่ หั่นเสร็จแล้วเฮาก็ยุ้มออกเด้อเพื่อเฮาสิเอาผักอย่างอื่นมาหั่นต่อ นี่ก็มีผักกาดขาวเด้อนี่เฮาก็หั่นครึ่งหั่นพอดีแหละ ใครอยากกินชิ้นน้อยก็หั่นน้อย แต่ครัวบักฮายกินเท่านี้ก็หั่นเท่านี้เด้อนี่ก็ผักกะหล่ำปีเด้อหรือผักกาดดอก นี่หั่นแกนกลางมันออกนำเด้อแข็งฟันหักจะซวยเด้อนี่ผักชีลาวเด้อเฮาก็หั่นรากเด้อนี่เห็นไหมเห็นรากบ่นี่ที่เฮาสินำไปตำเครื่องแกงแต่แรกไหมนี่หั่นปนป้องเป็นป้องเอาทุกส่วนเสียดายไหมซื้อมาก็แพง นี่จุ่มออก นี่มะเขือเขาก็หั่นครึ่ง นี่หั่นเป็นเสี้ยวน้อยๆ มันมีน้อยคนมีหลาย ก็หั่นชิ้นหลายๆเด้อมันจะได้กินกันครบคนนี่มันจะเป็นจังซี่พอหั่นเสร็จแล้ว ผักแม่นี่เราก็มาลงมือการทำแกงอ่อมปลาดุกของครัวบักฮายเด้อนี่เราก็ตั้งหม้อบนเตาพานาโซนิกเด้อของครัวบักฮายเตาถ่านนั่นแหละ นี่เลยแล้วเฮาก็ใส่เครื่องแกงอ่อมเด้อคั่วเด้อคั่วกับไฟบนหม้อนี่แล้วก็ใส่ปลาดุกเด้อแล้วก็ใส่น้ำจักน้อยเพื่อบ่ให้หม้อไหม้ แล้วเฮาก็คั่วเด้อให้มันหอมๆให้ควันออกนี่เห็นนี่ไม่เนื้อปลาดุกมันสิสุกนิดๆเห็นไหม นี่เด้อนี่มันสิมีกลิ่นหอมหุยหุยออกมา นี่เด้อ พอ เราคั่วเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเริ่มเดือดน้อยๆเด้อเฮาก็เติมน้ำลงไปเลยเด้อแกงอ่อมแม่มันต้องมีน้ำมันสิสดแซ่บ นี่เติมจักน้อย พอดีเด้ออย่าเติมหลายมันสิบ่นัวรสชาติ เนาะ นี่แล้วก็ปิดฝาเด้อแล้วก็รอให้มันเดือดนี่พอเดือดแล้วโหเดือดอีกแล้วพูพะพูพะอีกแล้ว นี่เปิดฝาเด้อ แล้วเฮาก็มาลงมือการปรุงเด้อนี่เครื่องปรุงแรก คะนอหมูนี่คะนอหมูใส่จักหนึ่งก้อนเด้อแล้วก็สิมีนี่ผงนัวผงชูรสขาดบ่ได้ครัวบักฮายขาดบ่ได้เลยนี่แล้วก็สิมี รสดีเด้อใส่จัก2ช้อนเด้อนี่น้ำตาลตัดหวานจักน้อยเด้อเพื่อให้น้ำซุปมัน หวานแปร่มแปร่มนะ น้ำปลาเด้อใส่ นี่แล้วก็ขาดบ่ได้ของแซ่บเมืองอีสานน้ำปลาแดกเด้อนี่ใส่จักหนึ่งทัพพีเด้อนี่มันสินัวเด้อแกงอ่อมไหม ดูสีสันใส่ น้ำปลาแดกแล้ว คนเลยไหมโอ้ปิดฝาเด้อรอมันเดือดเด้อพอมันเดือดแล้วนี่โอ้ยเดือด ยอดโอ้โหกลิ่นหอมเปิดฝาออกมาสุดยอดนี่เฮากะนำผักเด้อผักที่เฮาซอยไว้ตั้งแต่แรกแม่นี่ใส่ลงไปใส่ให้หมดนี่กะหล่ำปีกะหล่ำดอกบักเขือนี่กวางตุ้งเด้อแล้วก็ผักชีลาวเด้อใส่ลงไปให้หมดเด้อนี่ เห็นไหมโอ้ยยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บนี่ใบบักกูดก็อย่าลืมใส่เด้อมันสิทำให้หอมแกงอ่อมหอมเด้อ ก็คนจักน้อยอย่าคนหลายเดี๋ยวเนื้อปลาดุกมันสิเละมันสิบ่น่ากินนี่แล้วเราก็ปิดฝา รอให้มันเดือดให้ผักมันสุกแม่นี่ สุกแล้วนี่น้ำเดือดเปิดฝาเด้อ นี่ สิ่งสุดท้ายข้าวคั่วเด้อนี่เฮาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเด้อข้าวคั่วเพื่อสิให้มันหอมให้แกงอ่อมหอมเด้อนี่แล้วก็คนจักน้อยให้มันเข้ากันให้น้ำเขาให้ผงข้าวคั่วมันเข้ากับแกงอ่อมนี่เสร็จแล้วมีแค่นี้แกงอ่อมแม่ นี่เดี๋ยวครัวบักฮายกะสิตักลงใส่ถ้วยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อนี่เฮาก็ตักปลาเด้อเนื้อปลาสิ้นปลาเด้อผักเด้อนี่โอ้ยมะเขือจักน้อยโอ้ยสีสันไหม น่ากินบักคักไหมนี่โรยด้วยพริกโดดเด้อสีเขียวสีแดงเด้อนี่พร้อมเสิร์ฟเด้อครัวบักฮายพร้อมเสิร์ฟเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเต็งๆของช่องบักฮาย Channel นำแน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดในการชมคลิปเด้อ และก็อยากให้ครัวบักฮายทำเมนูหยังพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยเด้อเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อ